สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NEWSCORNER มุมข่าววันนี้จะเป็นในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอล โดยมิเกล อาร์เตต้านะครับให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับที่จะบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ในถิ่น King Power Stadium ในคืนวันเสาร์นะครับเวลา 22 นาฬิกาโดยอาร์เตต้านะครับได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าในเกมนัดนี้นะครับเราอาจจะได้เห็นโทมัสปาเต้นะครับกลับคืนสนามอีกครั้งในรอบ 2-3 นัดที่ผ่านมานะครับ โดยการขาดหายไปของโทมัสปาเต้นะครับส่งผลกระทบอย่างยิ่งนะครับสำหรับฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอลโดย4นัดที่ผ่านมานะครับสามารถชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับคือนัดล่าสุดนะครับที่บุกไปชนะแอสตันวิลล่าถึงถิ่นนะครับ2-4 ซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับการขาดหายไปของปาเต้นะครับส่งผลกระทบนะครับให้อาร์เซนอลนะครับค่อนข้างจะมีอัตราการเสียประตูค่อนข้างจะเยอะนะครับถึงแม้จะได้ในส่วนของกองกลางนะครับ มากประสบการณ์อย่างโจตินโญ่นะครับก็ไม่สามารถที่จะแทนที่นะครับโทมัสปาเต้นะครับในแผงกองกลางตัวรับได้นะครับ ซึ่งในเกมวันนี้นะครับมีโอกาสค่อนข้างที่จะสูงนะครับที่เราจะเห็นในส่วนของโทมัสปาเต้นะครับอยู่ในม้านั่งสำรองนะครับในการได้กลับมาลงเล่นอีกครั้งนึงก็เป็นไปได้นะครับซึ่งอาร์เตต้านะครับได้กล่าวนะครับว่าการกลับมาของโทมัสปาเต้นะครับจะเป็นกำลังสำคัญนะครับให้อาร์เซนอลมีในส่วนของโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับโดยปาเต้ในฤดูกาลนี้ลงเล่นให้กับต้นสังกัดอย่างอาร์เซนอลไปแล้วในลีกนะครับจำนวน 18 นัด ทำได้ 2 ประตูนะครับถือว่านะครับเป็นฟอร์มการเล่นนั้นยอดเยี่ยมของนักเตะนะครับในฤดูกาลนี้ ข่าวต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของการอัปเดตอาการบาดเจ็บของกาเบรียลเกซุสนะครับโดยมิเกล อาร์เตต้านะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าเกซุสสามารถนะครับฟื้นจากอาการบาดเจ็บได้ค่อนข้างจะเร็วกว่ากำหนดที่คาดการไว้นะครับตอนนี้เขากลับมานะครับซ้อมเพื่อเรียกความฟิตกับสโมสรได้แล้วนะครับและเราหวังว่านะครับจะได้เห็นกาเบรียลเกซุสนะครับลงสนามอีกครั้งนะครับในเดือนมีนาคมที่จะมาถึงนี้โดยเกซุสนะครับได้รับบาดเจ็บในช่วงการแข่งขันนะครับฟุตบอลโลกปลายปีก่อนนะครับจะทำให้ต้องรักษาอาการบาดเจ็บยาวถึง3เดือนด้วยกันนะครับโดยขณะนี้นะครับกาเบรียลเกซุสกำลังฝึกซ้อมในการเรียกความฟิตกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเกซุสนะครับสามารถสร้างผลงานตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับ อาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับด้วยค่าตัว 46 ล้านปอนด์นะครับจากสโมสรเพื่อนร่วมลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโดยลงสนามนะครับช่วยต้นสังกัดไปแล้ว 4 นัดนะครับทำได้ 5 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ถือว่าเป็นกำลังหลักสำคัญนะครับของอาร์เซนอลก็ถือว่าเป็นข่าวดีของสโมสรอาร์เซนอลนะครับก่อนเกมที่จะพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในคืนนี้นะครับว่านักเตะตัวสำคัญนะครับ2ตัวกำลังจะใกล้กลับมาแล้วนะครับเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าในเกมนัดนี้นะครับ โทมัสปาเต้จะมีรายชื่อในการลงสนามหรือเปล่านะครับ ก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของการอัปเดตข่าวสารของสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ